สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ตองร้อยล้อนะครับ กับคลิปนี้ก็จะพามาชมการทำงานของเจ้า Cat สามสองศูนย์ จี ซี ครับนี่ โอ้จะกลิ้งท่อไปไหนเนาะนี่ น่าจะ ย้ายท่อครับย้ายท่อ นี่ก็ ขุดวางท่อระบายน้ำนะครับพี่น้อง ว่าแก้ปัญหาน้ำท่วมครับเพราะว่าช่วงหน้าฝนนี่ น้ำค่อนข้างที่จะท่วมนะครับอ่าในเขตพื้นที่อำเภอประโคนชัย น่าจะส่งต่อไปให้อ่า เจ้าโกเปโก้ครับ เอส เค สองร้อย นี่ครับรับต่อแล้ว อ่ะเบาแล้วลูกพี่ ระวังแตกนะ นี่ครับต้องใช้ ทักษะนะครับในการอ่า หมุนนะครับไม่งั้นแตกนะครับ เพราะว่าท่อเป็นท่อปูนนะครับค่อนข้างที่จะเปราะ อ่าระวังวิ่งไปหารถก็ด้วยนะ <laughs> อันใดผ่านไปผ่านมาก็ลดความเร็วด้วยนะครับเพราะว่าบางที รถอาจจะทำงาน อาจจะมีจุดบอดนะครับมองไม่เห็น นี่ครับโอ้ ใช้มุงกีใช้มุมมุงกีเกาะเอาแบบนี้เลยครับนี่ แหมแน่นอนจริงๆ แต่งค่อนข้างสวยครับเจ้า Next Gen มีกระจกนาซานะครับตรงราวอ่าหัวเก๋งนะครับ แหมจัดว่าสุดเหมือนกันนะนี่ นี่ครับยกมาแล้ว ถือว่าฝีมือนะครับคนขับไม่ต้องใช้ปอปลาในการอ่าย้ายท่อเลยนะฮะ นี่ครับยกเอาแบบนี้เลยแล้วก็กลิ้งไปนะ นี่ครับ กลิ้งส่งต่อไปให้เจ้าโกเปโก้ครับ แหมลืมสังเกตครับด้านหลังมีหนวดกุ้งด้วย ด้านหลังเจ้าบันท้าย Next Gen นะ ใส่หนวดกุ้งด้วยนะครับสองอัน แหม จัดวันหล่อเลยทีเดียว โอ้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  อ่ะ มาดูฝั่งเจ้าโกเป็นโก้กันหน่อยครับ ไม่ต้องใช้ปอปลาครับไม่ต้องเสียเวลาอ่าเกาะโซ่นะฮะ <laughs> ระวังรถเด้อ รถค่อนข้างที่จะเยอะครับว่าเส้นนี้เป็นเส้นอ่าที่เข้าตัวจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ เนี่ยเราค่อยๆกลิ้งไปนะ ต้องเคลื่อนย้ายให้นิ่มนวลมากที่สุดนะครับเพราะว่าไม่งั้นนี่ท่ออาจจะแตกได้นะครับ โอ้ ใช้มงกีดันอะไรครับเนี่ย สำหรับเจ้า สามสองศูนย์ จี ซี นะครับก็มีติดการติดตั้งลายไพปิ้งมาจากโรงงานด้วยนะครับ ถือว่าจัดมาแบบครบๆนะครับออปชั่นโอ้ นี่ครับ ส่งต่อให้เจ้าโคเปโก้ โอเปโก้สีเหลืองก็ค่อนข้างที่จะหาดูยากนะครับว่าไม่ค่อยมีนะครับส่วนมากก็จะเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวสีฟ้านะครับ สีเหลืองก็ค่อนข้างที่จะหาดูยากนะครับ นานๆจะเจอทีนะครับ บางท่านก็ว่าเป็นสีพิเศษนะครับสั่งทำพิเศษ ตอนนี้น่าจะเก่านอกนะครับตอนนี้ ว่าใบแท็กไม่กว้างนะครับ นี่ครับยกไปแล้วครับ เดี๋ยวเขาจะทำการขุดนะครับพอเอาท่อออกหมดนะครับ ทำการขุดขุดแล้วก็วางเลยนะครับ ขุดกลบขุดกลบเลยนะครับ โอ้โอ้โอ้จะหลุดครับจะหลุด อ่า คนขับนี่ถือว่าฝีมือครับนี่ ปอปลาก็มีนะครับนี่ปอปลาอยู่ในท่อแต่ว่าไม่ใช้นะครับ <laughs> ใช้บุ้งกีเอาเร็วกว่าครับ ใช้บุ้งกีค่อนข้างที่จะถนัดกว่าครับไม่ต้องมีคนมาคอยอ่าเกาะโซ่นะครับ ไม่ต้องมีคนมาคอยยัดปอปลา ใช้บุ้งกีนี่แหละ ง่ายดีนะครับในการ โยกย้าย ทำงานก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงครับต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ารถสัญจรค่อนข้างเยอะครับเส้นนี้ ต้องระวังนะครับ น่าจะเรียบร้อยครับ ฝั่งนี้ไม่แน่ใจว่าจะย้ายเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่า ต้องดูก่อนนะครับ อ๋อน่าจะย้ายมาเลย น่าจะ ย้ายแค่นี้ก่อนครับ แล้วก็น่าจะทำการขุดนะครับเนี่ยทำการที่จะขุดตรงนี้นะครับมายาวมานี่นะครับ ว่าหน้าฝนนี่ น้ำท่วมครับบริเวณตรงนี้ น้ำท่วมอ่าเสมอฟุตบาทเลยนะครับหน้าฝน เพราะว่าระบายอ่าท่อระบายน้ำไม่ทันนะครับ ก็ต้อง วางท่อใหม่ครับให้ใหญ่กว่าเดิม เพื่อจะได้เพื่อจะได้อ่าลดปัญหาน้ำท่วมนะครับ อ่าอ่ะเรียบร้อยครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้ชมกันต่อคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ